นะครับ
ครับ
ทิ้งท้ายช่วงนี้นะครับมีข่าวดีมาฝากสำหรับแฟนๆด้วยนะครับเนื่องในโอกาสครบรอบ 7 ปีของ KIN Group นั่นเองนะครับเขาก็ได้มีเรื่องราวของกลุ่มธุรกิจร้านอาหารญี่ปุ่นแล้วก็ร้านอาหาร
ครับ
Asian นะครับกิจกรรมที่เขาจัดขึ้นนี้พิเศษมากเพื่อตอบแทนลูกค้ากับ KIN Luxury Japan Trip with กันนภัทร
อ๋อ
โอ้ภายใต้สโลแกนนี้ครับคินคัดทุกคำเพื่อคุณโอ
โอ้สโลแกนเท่มากนะฮะกติกาง่ายๆครับเพียงรับประทานอาหารที่ร้านอาหารในเครือ
้
KIN Group ครับไม่ว่าจะเป็นแบบบุฟเฟ่หรือว่าจะรับประทานครบ500 บาทก็จะได้รับคูปองชิงโชคนะครับเพื่อร่วมลุ้นทริปท่องเที่ยวสถานที่ฮอตฮิตของฮอกไกโดไม่ว่าจะเป็นเมืองโอตารุพิพิธภัณฑ์กล่องดนตรีภูเขาไฟฮาโกดาเตะรวมไปถึงสกีรีสอร์ทครับ
โอ้อยากไป และการบินลัดฟ้าไปลุยกันต่อนะฮะที่โตเกียวนะฮะไปเที่ยวไหนนะดิสนีย์ซี
ว้าว
ช้อปปิ้งย่านกินซ่า
โอ้โห
ไหว้พระที่วัดอาซาสุกะ
เออ
แล้วก็ยังมีทริปการเดินทางของผู้โชคดีนะฮะจะได้รับประทานอาหารสุดพรีเมียมนะครับทั้งบุฟเฟ่ขาปู
โอ้โห
พูดแล้วน้ำลายไหล บุฟเฟ่ชาบู
ชาบูอีก
น้ำลายเต็มปากแล้วเมนูซูชิรวมทั้งบุฟเฟ่เนื้อวากิวนะฮะที่โรคาเซ็งนะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรามีหนุ่มหล่อคนนี้นะฮะที่คุณเห็นอยู่เนี่ยฮะกันนภัทรร่วมทริปสร้างสีสันตลอดการเดินทาง
<laughs> โอ้โห โอ้โห ฮะ โอ้ยอะไรจะดีขนาดนั้นเรียกว่ายิ่งใช้บริการมากยิ่งมีโอกาสมากครับที่จะได้เป็นผู้โชคดีบินไปเที่ยวญี่ปุ่นกันแบบ Exclusive สุดๆนะครับกับแพ็กเกจเที่ยวญี่ปุ่นกับ KIN Group รางวัลละ2ที่นั่งมูลค่ารางวัลละ 300,000 บาท3รางวัลด้วยกันครับนอกจากนั้นนะฮะยังมีสิทธิ์ร่วมลุ้นรับ
โอ้ย โอ้ ย
iPhone 6s อีก
โอ้ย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 
อ้าวร่วมสนุกกันได้เลยนะครับตั้งแต่วันนี้ยาวไปจนถึง17มกราคมปีหน้าครับ
ฮะ งั้นจากนี้ไปจะไปเข้าร้านอาหารในเครือของ KIN Group แล้วล่ะจะไปทุกร้านเลยร้านอะไรมี
<laughs> อะไรบ้างฮะ
KIN Japanese Buffet and Ramen อยู่ที่สยามสแควร์ซอย 6 นะฮะไปร้าน Asian Corner The Walk ราชพฤกษ์เป็นต้น
โอ้โห
สองที่นี่เดี๋ยวต้องเจอเป้
<laughs> ไม่ที่ใดก็ที่หนึ่งหรือไปหมดเลยดี
เดี๋ยวจะไปทั้งคู่เลยล่ะ แล้วก็จะไปร่วมสนุกกับเขาอยากไปหุ้ยมูลค่าเยอะนะ
<laughs> โอ้โห
รางวัลเรื่อง 300,000เลยนะ
รางวัลละ 300,000 ครับผม
โอ้ยไปกับพี่กันด้วย
ไปกับพี่กันด้วยโอ้ยดีดีอ่ะส่งกันมาเยอะๆแล้วกันนะครับตอนนี้พักกันครู่เดียวนะช่วงหน้ากลับมาเราจะตามตูมตามยุทธนานะครับไปปลูกป่ากันครับ
ครับ อืม
เนื่องในโอกาสครบรอบ 7 ปี KIN Group กลุ่มธุรกิจร้านอาหารญี่ปุ่นและร้านอาหาร Asian เชิญชวนคุณผู้ชมร่วมกิจกรรม อร่อยกับคินลุ้นบินกินเที่ยวสุดหรูกับกันนภัทรชิงรางวัลทริปท่องเที่ยวสุดหรูฮอกไกโดโตเกียว มูลค่ารางวัลละ 300,000 บาท เพียงใช้บริการที่ร้านอาหารในเครือ KIN Group ครบ 500 บาท หรือแบบบุฟเฟ่และส่งคูปองชิงโชค ก็มีสิทธิ์ได้บินไปเที่ยวญี่ปุ่นกินแบบ exclusive สุดๆ ร่วมอิ่มอร่อยพร้อมลุ้นทองแดงประดิบกันได้ง่ายๆ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 17 มกราคม 2559